สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kanyawee Review ช่องดีๆที่จะรวบรวมสาระน่ารู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆทุกท่านเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการที่หลังจากเราอะค่ะตั้งค่าห้องประชุมอะค่ะให้มีแบบเป็นเลขที่ fix ของตัวเองแล้วเป็นห้องประชุมเฉพาะแล้ว คราวนี้เราจะใช้อะค่ะหรือว่าตั้งค่าให้มีการใช้ห้องประชุมแบบนั้นน่ะทุกครั้งได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ เวลาที่เรามีเลขห้องประชุมเซตค่าเสร็จแล้ว ซึ่งสามารถดูได้จากคลิปของการตั้งค่าห้องประชุมนะคะ เราก็มาทำการวิธีกำหนดค่าห้องประชุมแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราอะค่ะจะใช้ห้องประชุมนะคะที่เป็น personal meeting นะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะกรณีปกติอะค่ะ เวลาที่เราเข้ามานะคะ มันก็จะไม่มีการติ๊กใช่ไหมคะ ให้เรามาติ๊กถูกตรงนี้ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะค่ะ ทุกครั้งอะค่ะ เวลาที่เราเปิดห้องประชุมนะคะ ห้องประชุมก็จะใช้เป็นห้องประชุมที่เรา fix แบบเนี้ยตลอดเลย
นะคะ
คราวนี้เวลาเปิดห้องประชุมนะคะ กรณีอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นก็เป็น new meeting พอ new meeting ปุ๊บ มันจะถูกเปิดเป็นห้องประชุมเลขที่เรากำหนดไว้อะค่ะ ตลอดเวลาก็จะสะดวกนะคะ เวลาที่เราต้องมีการจัดประชุม หรือว่ามีจัดการเรียนการสอนตลอด เราก็ไม่จำเป็นจะต้องส่งเลขห้องประชุมนะคะ ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกครั้งนะคะ ก็จะง่ายขึ้น แต่คราวนี้นะคะ เดี๋ยวก้อยจะพามาดูในอีกส่วนหนึ่งที่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเลขห้องประชุม หรือว่าจะเปลี่ยนรหัสผ่านได้จากหน้าจอตรงนี้อะค่ะ ให้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ได้ไหม ตรงหน้าจอนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แต่เดี๋ยวตรงนี้ขออธิบายตรงนี้ในส่วนของเครื่องมือที่หน้าจอตรงนี้ก่อนนะคะส่วนที่1ก็คือเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า กรณีเราต้องการจะใช้ personal meeting ID ที่เป็นเลขประชุมแบบ fix นะคะ ก็ให้กดติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเรามาคลิกตรงนี้ดูนะคะ เราจะสามารถมา copy ID นะคะ copy ID หรือว่า copy นะคะ invitation ก็คือลิงก์อะค่ะสำหรับเชิญนะคะเข้าประชุม ลักษณะของลิงก์เวลาเรา copy ตรงนี้แล้วเราสามารถไปส่งในแพลตฟอร์มอื่นเช่นไปส่งใน LINE ไปส่งใน Inbox หรือเอาไปแปะในอีเมลอะค่ะ แล้วก็เชิญนะคะผู้เข้าร่วมประชุม ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมสามารถที่จะกดลิงก์นะคะ แล้วก็เข้าร่วมประชุมตามเวลาที่เราจะเปิดห้องประชุมได้เลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง คราวนี้ส่วนที่2นะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะมาแก้เลขห้องประชุมตรงนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านเข้าเว็บไซต์ก็มากดตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนคำว่า meeting นะคะ พอเข้ามาหน้าจอแบบนี้แล้วอะค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าอย่างของก้อยอะค่ะ ก็จะมีการตั้งห้องประชุมไว้1ห้องใช่ไหมคะ ทุกท่านอยากจะแก้ไขอะไรก็มากดตรงนี้ค่ะคำว่า edit นะคะ พอกดขึ้นมา edit ทุกคนจำได้ไหมคะว่าหน้าจอมันจะเหมือนกับหน้าจอในเว็บไซต์เลยนะคะ คือเราสามารถที่จะมาเปลี่ยนเลขห้องประชุมตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะมาแก้ไขนะคะ password ตรงนี้ password ตรงนี้มีไว้เพื่ออะไรนะคะ มีไว้เพื่อที่ว่า อย่างเวลาที่เราเปิดห้องประชุมอะค่ะ แล้วเราอยากจะกัน protect อีกชั้นหนึ่งว่าคนที่เข้าห้องประชุมอะจะต้องรู้รหัสของเรานะ ก็มาใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะทำการเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เงี้ยค่ะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเลขไหน เสร็จเรียบร้อยส่วนที่ 3 ก็คือตัว waiting room นี้คืออะไร waiting room ก็คือว่า กรณีที่เวลาที่เราเปิดห้องประชุมปุ๊บ แล้วเรากำลังทำการเซตค่าห้องประชุมอยู่อะค่ะ และเรายังไม่อยากให้ผู้เข้าร่วมประชุมเข้ามา หรือเราอยากจะเปิดให้เขาเข้ามาในเวลาพร้อมกันนะคะ ผู้เข้าร่วมประชุมอะค่ะ ถ้าเวลาเขาใส่รหัสแล้ว ใส่ password เข้ามาแล้วอะค่ะ เขาจะไปรอพักอยู่ในห้องประชุมนะคะ ซึ่ง เขาเรียกว่า host หรือผู้จัดอะค่ะ จะต้องกดอนุมัติก่อนนะคะ ถึงจะเข้ามาได้ ตรงนี้ค่ะ ในการรออนุมัติอะค่ะ ก็คือว่าให้เรากดตรง waiting room ตรงนี้นะคะ แล้วคราวนี้นะคะ เรามาดูต่อว่าในส่วนของ host นะคะ เวลาที่เข้ามาแล้วเราต้องการให้วิดีโอ on ตลอดหรือ off นะคะ รวมถึงผู้เข้าร่วมประชุมเข้ามาแล้วต้องการให้เขา on วิดีโอใช่ไหมนะคะ แล้วเหมือนกันค่ะเสียงเราจะเลือกใช้อะไรจากโทรศัพท์ จากคอมพิวเตอร์ หรือจากทั้ง2อย่างก็ได้นะคะ แล้วใน Advanced Option มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ก็คืออนุญาตนะคะให้ผู้เข้าร่วมเข้าร่วมตอนไหนก็ได้นะคะ นะคะ mute นะคะ ก็คือปิดเสียงนะคะของผู้เข้าร่วมประชุมทุกครั้ง อันนี้ก็แนะนำนะคะ เพราะอย่างบางทีเวลาเข้ามาแล้วเสียงมันค่อนข้างจอกแจ๊กจอแจ ถ้าเปิดไมค์มาเลย เราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะคะ งั้นคือผู้เข้าร่วมประชุมปุ๊บนะคะ ไมค์ของเขาจะถูกปิดอัตโนมัติตอนเข้ามานะคะ หรือว่าเราต้องการจะให้มีการ record นะคะ meeting ตลอดก็ได้ หรือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนพิเศษขึ้นคือ เราจะอนุญาตหรือจะทำการบล็อกอะค่ะ user หรือคือผู้ใช้งานนะคะ จากประเทศที่เราแบบเหมือนเจาะจงก็ได้ ถ้าเราลองติ๊กแล้วลองเล่นดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็สามารถระบุได้เลยว่าเราต้องการจะบล็อกนะคะ ผู้เข้าร่วมประชุมจากประเทศไหนบ้าง อันนี้ก็เป็น option พิเศษเสริมๆขึ้นมา ถ้ากดตรงนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็กด save ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ค่าค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ที่ทำให้เพื่อนๆนะคะ ได้ใช้งานห้องประชุมแบบ fix อะค่ะ แบบง่ายขึ้นนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ
ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะหาสาระความรู้ดีๆ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกในคลิปถัดๆไป หรือถ้าใครมีคำถามนะคะ หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในช่องความคิดเห็นได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ